พาไปดูแฟนกำลังเตรียมเผาถ่านนะคะ ที่ไปได้เตาเผาถ่านใหม่มานะคะ ตอนนี้ก็ทำการหักกิ่งก้านใบนะคะ เพื่อที่จะเผาถ่าน แฟนจะเป็นคนทำงานละเอียดมากๆนะคะ What is it there? Gonna burn this one? อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะคะแฟนตัดไว้เมื่อเช้านี้นะคะ ที่ทยอยตัดไปเรื่อยๆนะคะ ดูไผ่สีเหลืองของเรานะคะ ก็เริ่มที่จะออกหน่อนะคะ เป็นคนที่ชอบไผ่มากนะคะ โดยเฉพาะไผ่สีเหลืองนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นไผ่สีเหลืองอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ได้มาจากเกาะสมุยดู ลำเขาจะแบบว่ายาวนะคะ ใช้เป็นทำเป็นไม้สอยไม้ใช้งานอย่างอื่นได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลำสีสีทองนะคะ โดนแสงยิ่งสวยนะคะ ดูค่ะ ยอดเขาสวยงามมากๆนะคะ ส่วนไผ่ลายนี้นะคะ ก็สีเหลืองก็มีลายสีเขียวนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะไผ่ดูค่ะ เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งกระถินเทพานะคะ เพราะว่าเขามาเบียดต้นไผ่ของเรานะคะ ดูค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ ได้ไผ่สีเหลืองมาครอง ต้นโมงของเรานะคะดู ก็ได้ใส่ต้มปลาอยู่นะคะนี้เขากำลังสูงทะลุขึ้นไปนะคะ ประมาณจะห้าเมตรแล้วนะคะ ปลานิลสานี้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการ จับมาต้มยำนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนป่าของเรานะคะดูร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ดูน้องนกหนูมาจับจองนะคะดู ขี้เต็มเลยนะคะ ดูค่ะตอนนี้หญ้าไม่ขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าใบไม้คลุมพื้นที่ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ เราก็เอาดอกกระเจียวมาปลูกนะเอา เอาต้นกระเจียวนะคะ มามาฝังไว้นะคะ โซนนี้ยังมีแสงอยู่นะคะเราก็จะ เอากล้วยนะคะเอากล้วยมาปลูกไว้ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลุมฟางนะคะแล้วก็เปิดสปริงเกอร์รดไปนะคะ มองลงไปก็จะเป็นบ้านของเราแล้วก็มีเถียงที่เราถอยมาใหม่นะคะดู เอาไว้นั่งชมบรรยากาศยาม เย็นๆนะคะตรงนี้เป็นที่พักผ่อนที่เรามากินข้าวกันนะคะพี่น้องจะชอบนั่งใต้ต้นฉำฉานะคะเพราะว่าร่มเย็นมากๆเราปลูกเป็น ปลูกไม้ล้อมรอบเลยนะคะ ทีนี้พออากาศร้อนนี้ไปนั่งตรงนั้นก็จะเย็นมากๆนะคะแล้วก็มีไผ่ที่อยู่ข้างๆนะคะ ไผ่นี้เขาก็ช่วยให้ออกซิเจนมากกว่า ต้นไม้ทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจากที่ไปศึกษามานี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะคะความร่มรื่นร่มเย็นก็จะ มีมากกว่าข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะกอกน้ำนะคะ ที่เราไปได้เมล็ดมานะคะ น้ำทะลักมาท่วมนะคะนึกว่าเขาจะตายแต่ว่าเขาก็เริ่มออก ใบเล็กๆแล้วนะคะแทงยอดออกมาแล้วก็ถือว่ารอดนะคะ ยางนาของเรานะคะอันนี้ก็สี่ปีนิดๆนะคะ นี่แหละค่ะความสุขในยามเช้านะคะที่เราได้เดินชมสวน ยามเช้าๆนะคะแล้วก็ ทำสวนไปเรื่อยๆนะคะถ้าเหนื่อยเราก็พัก และนี่คือโซนป่าของเรานะคะดู ต้นไม้เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะคะตรงนี้ ใบไม้ก็เริ่มเป็นปุ๋ยนะคะเดี๋ยวพอ ให้เขาหนาๆเราก็จะกวาดไปทำกองปุ๋ยหมักนะคะตรงนี้ดูขี้นกก็เต็มเลยนะคะ นี่แหละค่ะความร่มรื่นร่มเย็นคืนมานะคะสี่ปีก่อนนะคะตรงนี้โล่งมากๆนะคะในพื้นที่หกไร่นี้มีต้นไม้อยู่สามต้นเล็กๆนะคะ หลังจากผ่านไปสี่ปีครึ่งนะคะตรงนี้ ดูค่ะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามร่มรื่นมากๆนะคะ เรามานั่งแบบ ชมบรรยากาศยามเช้าเย็นตรงนี้แบบสบายมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติ มีความร่มรื่นร่มเย็นนะคะ ดูดอกบัวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้โห ว้าว นี่แหละค่ะ โมเมนต์ที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ แค่ได้มานั่งชมบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงสวนเราต้องชื่นชมสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนนะคะ เพื่อเติมพลังให้กับชีวิตในแต่ละวัน ตอนนี้การปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ตรงช่องชะงามแถวขุนหาญก็รู้สึกว่าจะเงียบเบาบางลงนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นต่อไปนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พี่น้องที่อยู่แนวหน้าและทุกคนปลอดภัยนะคะ ดูตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนไม้ผลของเรานะคะ เราก็จะมีกล้วยมีฝรั่งแล้วก็มีต้นแพรนะคะ ช่วงต้นแพรแล้วก็จะปลูกมะเขือปลูกผักชีปลูกพริกนะคะ ข้างๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างต้นฝรั่งของเราก็จะมีพริกมีใบแมงลักนะคะ แล้วก็มีมะเขือข้างล่างนะคะ เราก็จะปลูกรวมๆกันไปนะคะ เราจะพยายามใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ นี่ค่ะ มุมที่เราดูดอกบัวนะคะ เป็นสระข้างหน้าบ้านของเรานะคะ รอบๆก็จะเป็นคลองไส้ไก่แล้วก็มีสระทั้งหมดเราจะมีสระห้าลูกนะคะ เอาไว้ชมบรรยากาศเอาไว้ให้ปลาว่ายเล่นนะคะ ดูต้นพริกของเรานะคะ ใบงามมากๆเลยนะคะ นี่เป็นพริกโพนนะคะ เขาจะเผ็ดได้ใจมากๆ เราก็ปลูกไว้นะคะ เขาจะปลูกง่ายไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะคะ เราก็เลยต้องปลูกอันนี้ ถ้าเป็นพริกชี้ฟ้านี้จะปลูกค่อนข้างยากนะคะสำหรับพื้นที่เรา แล้วก็จะเด็ดใบออกนะคะ นี่ค่ะ เขือนะคะ มะเขือก็กำลังออกลูกมานะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มที่จะได้กินแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ การปลูกผสมผสานนะคะ เราอย่าไปปลูกแบบพืชพืชเชิงเชิงเดี่ยวนะคะ เห็นคุณน้าที่เขาปลูกข้างๆนะคะ เขาไปอบรมมา เขาก็มาปลูกพริกอย่างเดียวนะคะ เขาบอกว่าพอจะเก็บพริกขาย พริกก็รีบแล้วก็มีแมงกินนะคะ ก็เลยลงทุนไปหลายหมื่นก็คือจบนะคะ เพราะฉะนั้นต้องปลูกอยู่ปลูกกินก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปขาย อย่าเพิ่งไปตามหาเงินนะคะ อันดับแรกเราต้องกินเองก่อนนะคะ ที่เหลือเราค่อยว่ากันนะคะ ถ้าเราไม่ได้ซื้อของไม่ได้จ่ายคาบหนึ่งก็ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เงินตรงนั้นเราก็เป็นเงินเก็บนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกินก่อนที่เราจะขายนะคะ เราอย่าเพิ่งไปดูตัวเงิน นี่คือ มะระขี้นกนะคะ ก็ทำค้างให้เขาง่ายๆเลยค่ะ เราไปตัดไผ่ที่เรามีมานะคะ ทำค้างง่ายๆให้เขาดูยอดเขาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆก็มีผักขมยักษ์นะคะ ผักขมยักษ์นี่แบบ มีประโยชน์มากๆนะคะ ใบ มะระ พวกยอดมะระลูกมะระนี่ก็แบบ กินกับน้ำพริกนี่อร่อยมากๆนะคะ กินสดยิ่งอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เราเอาปลูกพืชที่ดูแลง่ายนะคะ เราไม่ได้ปลูกพืชที่แบบ ดูแลยาก อันนี้เม็ดข้าวร่วงเขาเกิดเองนะคะ เราก็ได้กิน เนี่ยค่ะ ข้างๆก็จะมีพริก มี ผักหุ่มยักษ์ แล้วก็มีใบบัวบกนะคะ นี่แหละค่ะ เราคิดว่าเราปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ เช้าๆมาเราก็มาตรวจเช็คแปลงผักของเรานะคะ ถ้ามีหญ้าเราก็ถอนนะคะ นี่ค่ะ ถอนวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นตัดแต่งนะคะ ข้างหลัง เพราะว่าแดดจะมาทางทิศตะวันออก เราอยากได้แสงฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดแต่งโซนนี้ไป ตรงนี้เราก็จะรื้อออกนะคะ แล้วก็จะทำแปลงผัก ทำไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกสลับกันไป นี่แหละค่ะ เราต้องปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ การเกษตรเราต้องการอาหารที่ดี อาหารที่ปลอดภัยอยู่กับธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักรวมของเรานะคะ แฟนได้เมล็ดพันธุ์มาจากอังกฤษก็เอามาหว่านรวมกันนะคะ แล้วก็จะมีพวก ผักหุมก็แย่งกันขึ้นมานะคะ ผักหุมยักษ์ อันนี้เป็นสูตรรวมเดี๋ยวเราก็จะมาขยาย ออกไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็หว่านรวมๆเป็นการทดลองอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูผักขะแยงกำลังงามนะคะ เราจะใส่ขี้วัวลงไปในน้ำนะคะ เดี๋ยวรากเขาได้เขาก็จะ งอกงามนะคะ แล้วก็มีผักหมยักษ์นะคะ ผักหมยักษ์แล้วก็บักยิงหยูนะคะ ไม่แน่ใจว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ มะเขือเทศนะคะ แล้วข้างๆก็เพิ่งเหน็บ คะน้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ความสุขในยามเช้านะคะ เดี๋ยวก็จะรื้อตรงนั้นนะคะ ออกไป เพราะใบบัวบกนี่เขาลามไวมากๆนะคะ ก็ต้องรื้อออกไปแล้วก็จะปลูกผักนะคะ ทำแปลงผัก แล้วก็จะตัดแต่งพวกต้นไทรต้นว่าต้น ฝรั่งนะคะ ตรงนี้ ดูซิว่าเขาจะอยู่แบบ รวมกันได้ไหม ข้างล่างเราจะให้เป็น เป็นผักนะคะ ข้างบนก็จะมีต้นไม้เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้แสงตอนเช้าเข้ามานะคะ เมื่อวานก็นี่ค่ะ ไอ้ ต้นมะนาวของเรานะคะ ปลูกน้ำทะลักเข้ามาก็ยังไม่ตายนะคะ ก็เลยตัดแต่ง กิ่งใหม่แล้วก็ขุดล้อมให้เป็นคลองไส้ไก่รอบๆเล็กๆเลยนะคะ คูนเขาขึ้นมา แล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกแล้วก็ น้ำหมักนะคะ ดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แดดยังไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราต้อง รีบทำนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อต้นนี้ออกนะคะ เพราะว่า เขาแบบ ขยายไวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกขอบขอบสระนะคะ ต้นนี้ เช้ามาเราก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำกับสามีนะคะ เพราะว่า งานของแต่ละคนแล้วแต่ความชอบความถนัดนะคะ แฟนเขาก็จะทำเผาถ่านตัดแต่งกิ่งนะคะ ส่วนเราก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็ ปลูกผักนะคะ แฟนเขาก็ชอบปลูกผักเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เขาเป็นคนละเอียดนะคะ ต้องใช้เวลา ทำอะไรก็จะทำแบบละเอียดมากๆนะคะ นี่แหละค่ะ บางคนเขาบอกว่าเป็นมาดามทำไมต้องกลับมาลำบากนะคะ จริงๆการทำแบบนี้ มันเหนื่อยแต่มันก็มีความสุขนะคะ แล้วเราก็ได้ต่อยอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ถ้าเราไม่กลับมาพื้นที่ของบรรพบุรุษเรานะคะ ก็คงจะเหลือแต่ ความแห้งแล้งนะคะ ถ้าเรามาทำแบบนี้รอ ลูกหลานของเรานะคะ เพื่อวันไหนวันหนึ่งเขาอยากกลับมาอยู่บ้านนะคะ เขาก็ไม่ต้องมาเริ่มใหม่เหมือนเรานะคะ เขาก็จะได้มีกินมีอยู่ นี่แหละค่ะความคิดของเรานะคะ ที่เราคิดไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกให้มันหลากหลาย แล้วก็ สร้างป่า สร้างธรรมชาติให้คืนมานะคะ นะคะ เราทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ วันละเมตรสองเมตร เดี๋ยวก็สำเร็จเองนะคะ เหมือนเมื่อ สี่ปีก่อนนะคะ เมื่อก่อนพื้นที่นี่โล่งมากในพื้นที่หกไร่ เราก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกวันละห้าต้นสิบต้น วันไหนขยันก็ได้ยี่สิบต้นนะคะ เราทำทุกวันเช้าเย็นนะคะ นี่แหละค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะได้ป่านะคะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้อัดคลิปลงนะคะ เพราะว่า เป็นช่วงที่แบบว่า กำลังปะทะกันกับ ชายแดนที่ชายแดนนะคะ มีการสู้รบกันเราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป แต่กิจกรรมทุกวันของเราก็ยังดำเนินต่อไปนะคะ ก็คือทำสวนแล้วก็ปลูกผักต่างๆนะคะ เราอยู่แนวหลังเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ เราก็ยัง พยายามสร้างคลังอาหารนะคะ เพื่อที่จะ รอรับลูกหลานของเรานะคะ เวลาเขากลับมาจากแนวหน้านะคะ ลูกหลานหลานสาวก็เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ ประจำอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ ตอนนี้ก็ยังดูแลคนไข้อยู่ หลานสาวชอบกินเสาวรสนะคะ เราก็เตรียมจัดส่งเสาวรสแล้วก็พวก อาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ไปไว้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะทำแจ่วบองไปให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีเวลาทำกับข้าวแล้วก็ คือตรงนู้นก็มีผู้อพยพเยอะนะคะ ก็ต้องคอยจัดยาดูแลคนไข้แล้วก็ทหารที่อยู่แนวหน้านะคะ เพราะนั้นเรามีอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็ส่งเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะส่งเสบียงอาหารไปให้ นี่แหละค่ะ คือถ้าเรามาทำอย่างนี้เราก็มีอยู่มีกินมีอาหารปลอดสารพิษนะคะ ส่งไปให้ ทางแนวหน้าเขานะคะ ก็ถือเป็นกำลังใจได้ดูแลกันไปนะคะ ถ้าเราทำเกษตรเราอย่าหวังรวยนะคะ เราทำทำเพื่อความสุขเพื่อ สุขภาพร่างกายเพื่อมีอาหารดีๆอาหารสดๆได้กินเองนะคะ เราไม่ใช่สารเคมี เพราะฉะนั้น ถ้าคนที่ไหนอยากรวยมาทำเกษตรนี้ ไม่ผ่านนะคะ เราทำเกษตรเพื่อ มีอยู่มีกินนะคะ ส่วนแฟนก็ทำงานประจำนะคะ กลับไปทำงานที่อังกฤษก็ไปทีนึงก็ห้าหกเดือนนะคะ เราอยู่ที่นี่เราไม่ได้ซื้อกินก็ถือว่าเราก็ ไม่ได้ใช้จ่าย ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ เทคนิคของเราง่ายๆนะคะ ก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เหมือนในหลวงพ่อหลวงเราสอนไว้นะคะ โอเค วันนี้ก็สายแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะลุยสวนต่อนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าในสวนของเรามีอะไรบ้างนะคะ ทุกวันคือการเรียนรู้นะคะ ก็เรียนรู้กันไป ทุกอย่างเราก็ไม่ได้ว่าจะสำเร็จทุกอย่างนะคะ ก็ต้องค่อยๆทยอยทำไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีการ ปลูกวิธีการ อยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ